สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้ผมก๊อบรถบ้านนะครับมีรถเก๋งเล็กๆสวยๆนะครับราคาไม่แพงนะครับตัวนี้เป็น TOYOTA YARIS ปี 2006 เครื่อง 1.5 เกียร์ออโต้นะครับตัวนี้เป็นตัว E นะครับกระจกไฟฟ้านะครับสภาพสีสวยทั้งคันเลยนะครับมาครับมาดูสภาพสีเลยนะครับ รถเดิมๆบางๆเลยนะครับคันนี้รถมือเดียวเจ้าเดียวนะครับนี่ไฟสวยๆนะครับสีทั้งคัน สวยงามเลยนะครับ สีรอบคันที่สวยเลยนะครับนี่แววๆเลยนะครับ นี่สีสวยเลยนะครับรอบคันสวยมากนะครับ ภายในสวยกริบนะครับนี่ดูได้เลยนะครับ นี่ภายในเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ สวยมากนะครับ เบาะกำมะหยี่นะครับ แม็กยางนะครับตัวนี้ยางปี 18นะครับตัวนี้ นี่แม็กยางปี 18นะครับยางก็ดอกลึกๆอยู่นะครับ แต่ยังไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับรถจอดอย่างเดียวนะครับ รถมือเดียวเจ้าเดียวนะครับคันนี้นี่รถไม่เคยดมแก๊สนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับมียางอะไหล่พร้อมนะครับ นี่ยางอะไหล่พร้อม นี่นะครับดูตะเข็บได้เลยนะครับน็อตไม่ขยับเลยนะครับ นี่ตะเข็บนะครับน็อตไม่ขยับรถสวยนะครับ นี่นะครับรถเดิมๆเลยนะครับ ตะเข็บเดิมๆเลยนะครับใครซื้อไปใช้งานรับลูกรับส่งลูกไปโรงเรียนสบายเลยนะครับตัว E นะครับนี่ ตัว E นะครับ นี่ครับภายในฝั่งนี้สวยกิ๊บเลยนะครับ ภายในสวยมากนะครับ นี่สีรอบคันสวยนะครับ นี่สีสวยมากสีสวยทั้งคันเลยครับคันนี้นะครับสวยๆเลยนะครับ นี่ผมพามาดูภายในนะครับนี่ภายในเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับสวยนะครับ เบาะออกจากห้างมาเลยนะครับ นี่ภายในสวยๆเลยนะครับ ผมพาดูเรือนไมล์นะครับ ตัวนี้น่าจะวิ่งมา 200,000 กว่านะครับ 270,000 นะครับไมล์แท้เลยนะครับ นี่พวงมาลัยสวยๆเลยกิ๊บๆเลยนะครับ ไม่มีลอกไม่มีถลอกนะครับมีแอร์แบ็กด้วยนะครับ นี่กระจกปรับข้างไฟฟ้านะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ ไปดูห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องหล่อๆเลยนะครับ นี่ห้องเครื่องสวยเลยนะครับ นี่ห้องเครื่องสวยๆหล่อๆเลยนะครับตะเข็บเดิมๆเลยนะครับนี่ นะครับสวยมากนะครับ นี่นะครับเครื่องสวยๆนะครับฝากระโปรง นี่นะครับตาโตโยต้าอยู่ครบนะครับ ใครสนใจทักได้เลยนะครับ ใครสนใจทักได้เลยนะครับรถของเราจอดอยู่ที่นนทบุรีบางบัวทองนะครับ เล่มชุดโอนพร้อมนะครับภาษีหมด สิงหาคม 69 นะครับปีหน้าเลยนะครับตัวนี้นะครับเอาไปเลยนะครับราคา 109,000 บาทนะครับใครสนใจทักได้เลยนะครับมาเบอร์ 0873210872 นะครับรถของเราจอดอยู่ที่นนทบุรีบางบัวทองนะครับซอยวัดลาดประดุกพฤกษา 3 นะครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ